อู้ สะพานกระจกนะฮะ เก็บบรรยากาศกันต่อ นอนไปแล้วหนึ่ง ดุกดิก ลุย
สวัสดีครับทุกคนเช้าวันที่2นะครับของทริปของเรา
อาหารเช้าครับ ก็จะเป็นอาหารของโรงแรม นะครับ ก็ให้ไปเลือกเอาเองเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ สิ่งที่เราเลือกกันได้ก็คงประมาณนี้ฮะ
ไข่ต้ม
อะไรฮะ ไข่ต้ม
ซาลาเปา ขนมจีบ
ใช่ขนมจีบเหรอ
ขนมจีบ ขนมจีบ ผัดผัก
ไข่ แล้วก็ข้าว มับเขาให้ ส่วนอันนี้ไปลองมาครับ เป็นอะไรไม่รู้ น่าจะก๋วยเตี๋ยวเขานี่แหละ แต่เครื่องเราปรุงไม่เป็นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ลองเข้าไป2คำ หยุดเลยอ่ะ ไปต่อไม่ได้จริงๆ มีเส้น มีผัก มีถั่ว มีเห็ดหอม มีน่าจะหมูนะครับ รสชาติอธิบายไม่ได้ครับ ต้องมาลองเอง แต่ว่าผมกินไม่ได้เลย นะผมเป็นว่าผมกินง่ายอยู่ง่ายนะ เอ้า ลองดู ส่วนตอนนี้ที่กินได้ก็นี่นะครับ ฮอทดอก ไก่ ป๊อป แล้วก็นี่ละ ไข่ ก็คงได้อยู่นะครับ เคล
ผัดผัก
ตามนั้น มื้อเช้าวันที่2
วันนี้เราเดินทางไกล
ตามกันต่อครับ บรรยากาศของโรงแรมครับ ชั้น 13 นะครับ อันนี้ชั้น 13 ไม่ใช่ชั้น 14 นะ นี่ครับ เช้าเช้า 7:20 ก็ครึ้มๆนะครับ วันนี้ เห็นนะบอกว่าอาจจะมีฝนนะครับ นิดหน่อย เอ้า แต่นี้ตกไปแล้วนี่หว่า เช้านี้ฝนตกไปแล้วนะครับ มีร่องรอย ก็ เดี๋ยวจะไป ไหนกันต่อติดตามครับผม อันนู้น ควันฉุยๆ ไม่รู้ว่า เขาก่อ ไฟ ผิงหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่นะครับ หยอกหยอกหยอก น่าจะเป็น เหมือนเป็นโรงไฟฟ้ายังไงไม่รู้ มีป่องๆอยู่นะครับ แล้วควันขึ้นมา ไม่ชัวร์นะครับ แต่ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันครับ สวนตัวชอสวัสดีครับ ฝนตกนะครับทุกคน หนาวด้วยควันออกปากเลยทีเดียว โห ก็ ใช้เวลานะครับมาถึงแล้วนะครับวันนี้ 28 มีนา 9:30 นนะครับใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมงจากที่พัก เพราะว่า ทางด่วนปิด นะครับ เลยใช้เวลานานกว่าปกตินะครับชอจน
ลูกอย่าสั่นสิคะถ่ายรูปอ่ะ
โอ้ ร้อยนะครับเข้ามาก็จะต้องรับถุงเท้าก่อนนะครับหลังจากผ่านด่านใช้พาสปอร์ตเข้าประตูมาเรียบร้อยก็จะต้องได้ถุงเท้านะรองเท้ามาสวมที่ถุงเท้านะครับ ตอนนี้เขาค่อนข้างจะเร่งรีบกันเพราะจะไปดู VR ก่อนเวลามัน late ไปแล้วนะครับก็ใส่ถุงเท้ากันก่อนไปเดี๋ยวไปดู VR ใส่ก่อนเป็นจะอี ใส่ไปเลย เรียบร้อยครับเป็นจะอีเด้อทุกคน
ขอถ่ายรูปหน่อย
ไป เรียบร้อยนะครับทุกคน ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ฮะ อู้ สะพานกระจกนะฮะ แต่ว่า เขานะทางไกด์นะฮะจะให้ไปดู VR ก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาถ่ายรูป นี้เราก็มาถ่ายช็อตนี้ลงไปก่อนนะครับ ก็ฝนตกนะครับวันนี้บรรยากาศก็ ฝนตกไปแล้วตอนนี้ก็มุมิมุมิอยู่นะครับ เราก็มีเหมือนเมฆหมอกอยู่บางๆสวยไปอีกแบบครับ ครับ ไปก่อนครับค่อยไปก่อน ขาไปเร็วๆก่อนนะครับ เดี๋ยวขากลับค่อยมาเก็บบรรยากาศกันต่อ นะครับด้านหลัง โซ่ยิ่งใหญ่มาก ชน ไปครับชอชน ชก นี่ครับ
ลื่นอ่ะอะไรจะโดนกระจกลื่น
มันจะมืดๆหน่อยเพราะว่าฝนยังมุมิอยู่ นะครับนี่ครับ
ต้องไปดู
ไปครับไกลเร่งแล้ว นี่ครับ ฝนตกก็จะเห็นบรรยากาศอย่างนี้อีก สวยบิ๊กแบบโช โช โช
มันก็จะได้อีกวิวหนึ่งถ้าเรามาไม่น่าฝนไม่ได้วิว
ดุกดิก
ดุกดิกเอง นี่คือใครกล้อง น้องดุกดิก ภาพบรรยายไปก่อนได้เลย
เก็บบรรยากาศมาฝากกันแล้วครับสวนตัวชอชอชวนชิว วันนี้เรามาชิวกันอยู่ที่
สะพานกระจกแกรนด์แคนยอนจางเจียเจี้ยจ้ะ
แกรนด์แคนยอนจางเจียเจี้ย
อ้าว
บรรยากาศวันนี้ก็ฝนนะครับฝนมุมิมุมิแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือหมอกครับพี่น้อง สวยงามครับ ดูไปรอบๆนะครับ นี่ครับ
ฝนตกบอยแล้วเนี่ย
นี่ครับ กลับมานี่ครับ
โอ้ยดูดิ
ตอนนี้เรากำลังเร่งรีบนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศเต็มๆกันอีกที่หนึ่งเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเร่งไปที่ การดู VR เพราะมันใช้เวลานาน ตอนนี้เราเดินบนกระจกนะครับเดินอย่างชิลเลยเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่มองข้างล่างครับ เราเลยชิล นี่ครับข้างล่างเป็นกระจกเด้อ ถึงแล้วนะฮะตรงนี้ก็คืนถุงเท้านะครับคืนถุงเท้า โอ้มือแม่งจะแข็งมาตอนนี้น่าจะหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหนึ่งหลักนะครับ องศา คือหนึ่งหลัก โอเคครับนี่ก็ระหว่างทางนะครับ จะไปดู VR ชนเดินเร็วหน่อย โอ้ เปลืองฟิล์มเนี่ย ฟิล์มจะหมดอ่ะ นี่ครับบรรยากาศหลังจากลงมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเขาให้เดินด้านข้างนะเพราะด้านล่างให้ด้านกระจกมันจะลื่น ดูรอบๆกันครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ไปต่อ สะพานไม้เพื่อไปดู VR โอเคครับเรียบร้อยครับจุดหมายแรกของเราก็ VR นะครับเพื่อที่จะไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับเป็นยังไง
ขึ้นหน่อยกันนะตอนนี้เรากำลังขึ้นบน
ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปให้ดูได้ไหมคงไม่น่าจะได้ต้องมาลองเองครับ จัดไปครับ ลุย เรียบร้อยครับ ถ่ายให้ดูไม่ได้ต้องไปดูเอง นะครับ ดีครับแต่มาเมาหัวหน่อย มันให้ดูเป็นท็อปวิวของทั้งหมดของบริเวณที่นี้นะครับ โอเคอันนี้ออกละไป เป็นไงบ้างครับ ดู VR เมื่อกี้
VR เมื่อกี้นะกระโดดบันจี้จัมป์ เลย
แล้วไง
ดีมาก
แล้วมานั่งทำมะเขืออะไรเนี่ยเขาไปกันหมดแล้ว
ตอนนี้เหรอ <laughs> ใส่ถุงเท้าย่นเข้าไปก็เลยว่าใส่ถุงเท้าก่อน
รีบเนี่ย ไป
มากเลย
ฝนหยุดแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ตามมาคือหมอกครับ เดี๋ยวตามต่อว่าหมอกจะหนัก แล้วจะเห็นสะพานกระจกขนาดไหน ไป โอเคครับ ขากลับนะครับ จากการดู VAR ตอนนี้ หมอกหนาตึ๊บ นะครับ ฝนหยุดไปนะครับ หมอกมาเลยครับ ขาวโพลนไปหมดเลยคราวนี้ นี่ตอนนี้ยืนอยู่บนสะพานกระจกนะครับ
มันคืออะไรคะ
มองลงไปครับ ว้าว ได้เรื่องเหมือนกันครับ ใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ครับรอบนี้ นี่ฮะ
เราเคยไป
โอ้โหขาวแบบ มองความลึกก็ยังพอเห็นอยู่นะครับ แต่ในกล้องไม่แน่ใจ มันขาวไปหมดเลย แสดงว่าเมื่อกี้นี่ ต้นคลิปวิวจะดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวไปขึ้นกันสะพานตรงนู้นต่อ ไป นี้พอดีมันขุ่นๆนะ มันก็เลยเหมือนไม่เท่าไหร่ เรื่องของความใสของกระจก ไม่ค่อยเสียว เพราะมันไม่ค่อยเห็น โอเค เดี๋ยวไปสะพานนู้นกันครับ ขาวไปหมดเลย สะพานไม้ นะครับ จีนจะเป็นสะพานไม้นะครับ ขึ้นไปบนเขา นะครับ อย่างดี ทำอย่างดี เป็นไม้ทั้งหมดเลย มีกันลื่นด้วย ถ้าบ้านเราก็คงเป็นปูนนะครับ ปูนบินบิน อ้าว ทัวร์ไทยก็มา โอเคครับ เก็บสะพานไม้มาฝาก โอเคครับ กลับลงมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขาวโพลนไปหมดเลย นะฝนก็ยังคงตกอยู่นะครับ แพรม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  ด้านตรงกลางนี้จะเป็นกระจกใสนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นกระจกขาวทึบ ใครไม่สะดวกเดินกลางก็ เดินข้างได้ แต่จริงๆรอบนี้ก็อย่างที่บอกคือ ตรงกลางเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นด้านล่างแล้ว เพราะมันเปียกนะครับเนี่ยฮะ มองไม่ค่อยเห็นความลึกนะครับ เลยไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่ นะครับ เดินไปเรื่อยๆเลยครับทอชนครับ ไม่ต้องรอครับ ครับนี่ครับ ขาวเป็นหมอกไปเลยนะครับ ก็มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ ชาวจีนไม่น่าจะมี นะครับเขาทำให้เพื่อนักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับ ดูกันกว้างๆยาวๆไปเลย ไม่เห็นหรือไงคนยืนอยู่ข้างหน้าน่ะ โอเค ขาวไปหมดครับขาวไปหมดครับรอบนี้ไม่ได้เป็นทิว หมอกทิวเมฆละอันนี้ขาวไปเลย นะครับดีที่รอบแรกเรายังถ่ายคลิปเก็บไว้อยู่นะครับก็ยังเห็นความสวยงามด้านล่างชัดหน่อยแต่ตอนนี้ก็เหมือนเดินอยู่บนท้องฟ้าเลย โอเคเก็บมาฝากกัน ตามต่อครับ ลุย โอ้ที่นี่บรรยากาศแบบ ฤดูนี่เขาเรียกว่าปรับไปปรับมาเลยนี่ครับฟ้าเริ่มเปิดแล้ว แหว เดี๋ยวตกเดี๋ยวหมอกเดี๋ยว ขาวเดี๋ยวฟ้าเปิด ในช่วงเวลาไม่ถึง10 นาที ดีครับได้เห็นทุกบรรยากาศ สวยกันไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ถ้ามาตอนที่ฝนไม่ตกนี่อาจจะไม่ได้เห็นเมฆเห็นอะไรแบบนี้ นี่ครับอันนี้ด้านล่างนะฮะ เริ่มเห็นเป็นทิวครับฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับ โอเคครับ สวยงามครับ สูงมากนะครับ300 กว่าเมตรนะครับความสูงของสะพานลงไปถึงพื้น ก็นักท่องเที่ยวเพียบ วันนี้วันที่ 28 มีนา 68 นะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าๆเกือบ 11 โมงแล้ว ความลึกครับ นี่ครับต่อนะครับนี่ครับ ความใสนะครับฟ้าเปิดแล้วนะครับด้านล่างก็จะเห็นแล้วครับแต่ว่าอย่างว่านะครับมันเปียกน้ำด้านในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับด้านล่าง โอเคครับ ไปกันต่อครับ ฝนยังคงตกอยู่นะครับ กลางร่มกัน
สวยแล้วอ่ะ
แต่ว่าท้องฟ้าเปิดครับสวยแล้วครับ เดี๋ยวเก็บภาพสักนิดนึงดีกว่า ด้านนี้ฟ้าเปิดแล้วเห็นเป็นทิวหมอกแล้วครับ โอเคครับ สวยงามครับทุกคน หลังจากอยู่หลังกล้องเอาออกหน้ากล้องบ้างชอเชียนกับชอชนครับ ทัวร์กันอยู่ที่จางอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ทีจาง
สะพานกระจกแกรนด์แคนยอนค่ะจางเจียเจี้ย
ที่ จางเจียเจี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ประเทศจีนครับ นี่ครับเก็บบรรยากาศรอบๆมาฝากกัน สวยงามครับทุกคน
โอ้ยวิวเขาได้แล้วเนี่ย
ต้องมานะฮะ นี่ครับฟ้าเปิดแล้ว รอบ360องศากันไปเลย ฝนตกนะครับ ว้าวดูด้านล่างครับ อย่างลึก อย่างลึกครับ โอเคครับสุดสะพานแล้ว ก็ พักไว้เท่านี้ สำหรับสะพานกระจกที่ยาวที่สุดในโลกจางเจียเจี้ย ไปครับไปครับตอนนี้ทัวร์เร่งแล้วนะครับถึงเวลานัดหมายแล้ว 11:10 น.นะครับต้องพร้อมกันแล้วก็จะเดินทางต่อ นะครับส่วนบรรยากาศ เก็บกันไว้เท่านี้สำหรับสะพานกระจก
จางเจียเจี้ย
จางเจียเจี้ยชอชวนชิวชิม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 ไป เก็บตกอีกหน่อยครับพอดีเขากำลังมาทำความสะอาดปาดน้ำนะครับ จะได้เห็นความ
นี่
ลึกนะครับ
นี่มาสะพานหน่อยนึงค่ะ
ชัดขึ้นนะครับ เอาดิ นี่ครับ
นอนแล้วนะ
จะนอนทำไมล่ะบ้านไม่มีนอนหรือไง
บ้านไม่มีนอน
นอนไปแล้วหนึ่ง ถึงเวลาแล้วครับมื้อกลางวัน วันที่2วันนี้ดูน่าจะโอเค
师傅ไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งเขากินข้าวเสร็จแล้วเขาไปข้างบนแล้วช่วยเอา
เป็ด
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่กินข้าวเสร็จแล้วก็รอ
ผัดผัก ไก่
ฉันน่ะลงที่ฉันน่ะ
ปลาสุกี้เห็ด
ห้องน้ำ
อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยลุยครับน่าจะได้อยู่ครับรอบนี้
นั่งครับเดี๋ยว พี่โคตรเค็มนั่งยังไงแล้ว
มื้อนี้เป็นไงบ้างครับชอชน
มื้อนี้นะ รู้สึกว่าดี อร่อย
หิวเปล่า
ถ้วยแรกเราเป็นซุกี้เห็ด ซุกี้เห็ดนะคะ อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้เขาเติมใหม่ ถ้วยแรกจะเป็นซุกี้เห็ดแล้วก็คำว่าเมนูซุกี้เห็ดของเขาก็คือให้แค่คนถ้วยเท่านั้นค่ะที่เหลือไม่มีเห็ดเลยค่ะ <laughs> ที่เหลือไม่มีเห็ดเลยนะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้อันนี้ไม่ได้ชิมเหมือนกัน
อร่อยอร่อยกินไปแล้วหลายลูกแล้ว
อร่อยไหมคะ ผัดผักค่ะหมด
เกลี้ยง
เมนูผัดผักนะคะเคลียร์
ผักจะขายดีนะครับสำหรับทัวร์นี้
อันนี้เมนูหมูค่ะหมู นุ่มกับ ซีอิ๊วปะแต่ก็ออกหวานหวาน
ไม่รู้ เมนูเลยน่าจะเหมือนนึ่งซีอิ๊ว
อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ
วุ้นเส้นผัดผัก
ผักอยู่ข้างล่างผักอยู่ข้างล่าง เมนูนี้ the best ไม่ชิมยัง
ไก่ไอ้น่าจะเป็ดย่างแต่ว่าอาจจะดูเหมือนเก่าๆหน่อยหนังไม่กรอบ
ยัง เป็ดย่าง แต่ก็อร่อยแต่ก็อร่อย
อืม
แต่ก็อร่อยนี่ อันนี้หวานหวาน
อันนี้ก็อร่อยครับ ดอกกระหล่ำบ้านเรานี่แหละ
ดอกกระหล่ำบ้านเราเนี่ยแต่หวาน แล้วก็อันนี้ไก่
ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลาคุณไม่ผ่านคุณไม่กินไปคนเดียว
กินอยู่คนเดียวเลย ไม่มีใครกินกับกูเลยแต่อร่อยครับ
อันนี้ชิมหน่อยนี่ชิมหน่อยขนม
นี่ขนมหวาน
เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกซาลาเปาไหม
ปัง
ดีนะ เรียนหัวไม่ไหว กรอบนอกนุ่มในออกแนวหวานหวานมันโถค่ะมันโถหวาน แล้วเขาก็มีส้มให้นะคะส้ม
หมดไปแล้ว
หมดไปแล้วแล้วก็เมนูข้างล่างจะเป็นเมนูไข่เจียวซึ่งเป็นเมนูแรกที่หมดกรอบคนอื่นเขาเลย
ไม่ได้กินด้วย
จริงไม่ <laughs> ได้ชิมเหมือนกันเมนูไข่เจียวอ่ะ
นี่ปลาเขาเรียกปลาอะไรนะ
ชิมแล้ว อันนี้ปลาซาลาเมด้าเหรอ
ปลาซาราเมนด้าเป็นปลาของประเทศจีนก้างจะเยอะหน่อย
ใช่หรือเปล่าไม่ ก้างเยอะ
ที่แน่ๆนั่นแหละปลาจีนชัวร์ โอเคสำหรับมื้อนี้ผ่านครับผ่านกินได้ครับ
อันนี้รีวิวไปยังอ่ะอันนี้รีวิวไปยังอ่ะ
อันนี้ยังอันนี้เป็นไก่ฉีก
อันนี้เป็นไก่ฉีก
กับมันนะน่าจะเป็นมันทอด
มาทอด อร่อยอร่อย
โอเค มื้อนี้ผ่านครับกินได้ครับรสชาติคนไทยกลางๆนะครับแต่เมื่อวานนั้นกลิ่นมันค่อนข้างฉุนกินยากนะครับโอเคจบไปอีกหนึ่งวัน วันที่2ครับมื้อกลางวัน บายครับ นี่2โต๊ะตัวเรากับโต๊ะนู้นเกลี้ยง28 มีนา 68นะครับ เก็บบรรยากาศ ประเทศจีนนะครับ หูหยาง หูหยาง ตอนนี้ 14 นาฬิกา กำลังจะขึ้นรถเพราะกินข้าวกลางวันเสร็จแล้ว เอาบ้านเมืองเขามาให้ชม นะครับไม่มีสายไฟนะครับไม่มีสายไฟบ้านเมืองเขา นี่ขึ้นรถทัวร์เราตรงนี้นะครับ โอเค ภาพรวมครับสะอาดสะอาดดี